ไม่ว่าเราจะทำอะไรไว้ทั้งกรรมดีและชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเสมอ จะให้ใครมารับผลกรรมแทนเราไม่ได้ เมื่อเราทำความเข้าใจพื้นฐานตรงนี้แล้ว ความตระหนักในความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองก็จะเกิดขึ้นตามมา มีผลที่ทำให้ใจของเราสว่างพอ พอที่จะมองออกต่อไปว่า พระธรรมคำสอนต่างๆที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนานี้ แท้จริงทุกคำสอนล้วนเป็นการสอนให้เกิดความเข้าใจถูกในเรื่องของกฎแห่งกรรมดีและกฎกรรมชั่ว ถ้าเราแยกไม่ออกว่าเส้นทางไหนคือเส้นทางแห่งความดีและความชั่ว เราก็จะมีโอกาสพลาดไปทำความชั่ว แล้วผลทุกข์แห่งความชั่วก็ย่อมตกลงมาถึงตัวเรา เมื่อความเข้าใจของใครก็ตามที่มีใจสว่างมาถึงระดับนี้ความซาบซึ้งในเรื่องกฎแห่งกรรมก็ยิ่งจะทับทวีแก่กล้าขึ้นไป และจะส่งผลให้ตัดสินใจเลือกทำแต่กรรมดีได้อย่างถูกต้อง เช่น เริ่มตั้งแต่เลือกคิดในเรื่องดีๆ เลือกพูดในเรื่องดีๆ เลือกทำในสิ่งดีๆ เลือกประกอบอาชีพที่ไม่ก่อบาปก่อเวร ภาคเพียรทำความดีเพิ่มยิ่งขึ้นไป มีสติระมัดระวังตนไม่ให้พลาดพลั้งกลับไปทำความชั่วและมีสมาธิที่แน่วแน่มั่นคงในการทำความดี ไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคใดๆที่มาขวางกั้นทั้งสิ้น ในที่สุด ความดีที่เขาทำผ่านกาย วาจา ใจ รอบแล้วรอบเล่านี้ ก็ได้กลายเป็นนิสัยดีๆประจำตัวเขาขึ้นมา แล้วก็ทำให้เขาสามารถทำความดีต่างๆให้สูงยิ่งขึ้นไป ถ้าเห็นการยอมรับของสังคมสำคัญกว่าพระธรรมวินัยพระพุทธศาสนาก็วินาศ นาวาเอกทองย้อยแสงสินชัยย้ำว่า วิถีชีวิตของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาย่อมต่างไปจากชีวิตของผู้ครองเรือน วิถีชีวิตของพระสงฆ์มีสองเรื่องใหญ่ๆคือ สิ่งที่ห้ามทำ สิ่งที่ต้องทำ การศึกษาของผู้อยู่ในวิถีชีวิตสงฆ์ที่เรียกว่าไตรสิกขา ตามหลักคือ ศีล สมาธิปัญญา แต่เมื่อจัดกลุ่มแล้วก็รวมอยู่ในสองเรื่อง คือศึกษาว่าอะไรบ้างที่ห้ามทำ แล้วละเว้น สำรวมระวัง ไม่ทำสิ่งนั้น แม้ในเรื่องที่มีโทษเล็กน้อย ก็เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ ไม่กล้าล่วงละเมิด และศึกษาว่าอะไรบ้างที่ต้องทำ แล้วก็พยายามขวนขวายทำสิ่งนั้นไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ก็คือ ผู้อยู่ในวิถีชีวิตสงฆ์ไปทำสิ่งที่ห้ามทำเข้า ทั้งทำเพราะไม่รู้ ทั้งรู้แล้วขืนทำ อ้างว่าจำเป็นและไม่ใช่เรื่องสำคัญ คือทำแล้วก็ไม่เห็นเสียหายอะไร พร้อมกันนั้นก็ปล่อยปละละเลยสิ่งที่ต้องทำ อ้างว่าไม่จำเป็นและไม่ใช่เรื่องสำคัญ คือไม่ทำก็ไม่เห็นเสียหายอะไร ตัวอย่างเช่น พระสงฆ์ต้องประชุมกันฟังพระปาติโมกข์ทุกครึ่งเดือน กำหนดในวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือนหรือวันพระใหญ่ เรียกเป็นคำสามัญว่าลงปาติโมกข์หรือลงโบสถ์ เมื่อสมัยยังเป็นพระมีอยู่พรรษาหนึ่ง ผมไปจำพรรษาที่เขาถ้ำพระ ซึ่งเป็นที่พักสงฆ์ในเขตอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ไม่มีโบสถ์ ไม่มีพระที่สวดปาติโมกข์ได้ พอถึงวันพระใหญ่ พระที่เขาถ้ำพระทั้งหมดก็เดินไปวัดดอนทราย ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ ไปร่วมฟังปาติโมกข์ที่นั่น ปฏิบัติกันอย่างนี้ตลอดมา ปัจจุบันนี้พระหลายๆวัดไม่ได้ลงปาติโมกข์ จะอ้างเหตุอะไรไม่ทราบได้ ในวัดตัวเองก็ไม่ทำ ไปร่วมฟังกับวัดอื่นก็ไม่ไป บางทีทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นก็ไม่ทำด้วย วันปาติโมกข์ก็อยู่กันเฉยๆ เจ้าคณะผู้ปกครองก็ไม่กวดขัน ไม่ว่าอะไร นี่คือไม่ทำสิ่งที่ต้องทำ ส่วนเรื่องทำสิ่งที่ห้ามทำ เวลานี้ก็มีหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่มีข้อห้ามไว้ชัดเจน ทั้งเรื่องที่ยังถกเถียงกันว่าห้ามทำหรือไม่ห้าม หลายเรื่องทำกันจนเป็นเรื่องปกติ ดังที่เวลานี้พระยืนบิณฑบาตจนกลายเป็นพระนั่งบิณฑบาตเป็นเรื่องปกติไปแล้ว คือทำกันทั่วไป พระยืนให้พรกันข้างถนน ก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติ ก็คือทำกันทั่วไป ผู้คนเอาสตางค์ใส่บาตรก็ถือเป็นเรื่องปกติ คือทำกันทั่วไป เรื่องที่พระสมัยก่อนไม่ทำ แต่พระสมัยนี้ทำ และมีแนวโน้มว่าจะทำกันมากขึ้น คือพระขับรถยนต์ ขับไปไหนมาไหนกันเอง เวลานี้เห็นหนาตาขึ้นแล้ว แรกเริ่มก็ขับอยู่ในวัด ขนของหน้าวัดไปหลังวัดอย่างนี้เป็นต้น ต่อมาก็เริ่มขับออกนอกรั้ววัด ไปใกล้ๆก่อน ตอนนี้เริ่มจะขับไปธุระที่นั่นที่นี่เหมือนชาวบ้าน ผมขอทำนายไว้ว่าอีกไม่เกินยี่สิบปีนับจากนี้ พระสงฆ์ในเมืองไทยจะขับรถไปไหนมาไหนกันเองเหมือนชาวบ้าน โดยที่สังคมยอมรับ และตรงจุดนี้เองคือจุดที่อ้างกันว่าสังคมยอมรับ นี่แหละจะเป็นต้นทางนำไปสู่ยุคกาสาวกัณฑะ ดังที่แสดงไว้ในพระคัมภีร์ ถ้ายุคกาสาวกัณฑะจะถึงในก้าวที่ห้าพัน การที่พระสงฆ์ในสมัยนี้ช่วยกันสนับสนุนกันเอง ว่าอย่างนั้นทำได้ อย่างนี้ทำได้ ไม่ผิด ก็ดี การที่สังคมเราในสมัยนี้พากันยอมรับว่าพระสงฆ์ทำอย่างนั้นได้ ไม่ผิด ก็ดี ก็เทียบได้กับเป็นก้าวที่สิบ หรือก้าวที่ร้อย ก้าวที่ห้าพันในอนาคต ซึ่งจะเป็นยุคกาสาวกัณฑะ แค่มีผ้าเหลืองคล้องคอก็เป็นพระ ก็ไปจากก้าวที่สิบ หรือก้าวที่ร้อย ที่พวกเรากำลังกระซิกกระซีชี้ชวนกันก้าวอยู่ในเวลานี้นั่นเอง พระสงฆ์สมัยกาสาวกัณฑะ มีบ้านเรือนอยู่เหมือนชาวบ้าน มีครอบครัว มีลูกเมียเหมือนชาวบ้าน ประกอบอาชีพต่างๆเหมือนชาวบ้านทุกอย่าง แต่เวลาที่เอาผ้าเหลืองมาคล้องคอ สังคมยุคโน้นเขาก็ยอมรับกันว่านี่คือพระ ลองคิดเทียบดูเถิด สมัยก่อน ถ้าพระมีบ้านเรือนเหมือนชาวบ้าน สังคมสมัยนั้นจะรังเกียจมาก ไม่นับถือว่าเป็นพระ มาถึงสมัยนี้ กุฏิพระบางแห่งหรูหรายิ่งกว่าบ้านของชาวบ้าน เราบางคนในสมัยนี้ยังรู้สึกรังเกียจอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้ว เราก็ยังนับถือว่าท่านเป็นพระอยู่ สมัยนี้ถ้าพระมีเมียเหมือนชาวบ้าน สังคมเราจะไม่ยอมรับเป็นอันขาดว่านั่นเป็นพระ หากใครจะแย้งว่าที่นั่นไงที่โน่นไง เขารู้กันทั้งนั้นแหละว่ามีเมียมีลูกด้วย ก็เห็นยังเป็นพระอยู่ไม่ใช่หรอ กรณีนั้นโปรดแยกประเด็นให้ถูกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงที่เห็นยังเป็นพระอยู่ นั่นก็เพราะยังไม่มีใครเปิดเผย